นี่ครับสีเขียวบอลเงินเงินครับมันจะเหมือนปลา นั่นหน่อยครับนี่ท่านผู้ชม ทาอยู่ไหมน่าทาอยู่นะ นี่ครับเอาแล้วครับตีแล้ว ตีแล้ว ตีแล้วกอครับท่านผู้ชม ตีแล้วกอครับ เหยื่อตัว250ครับท่านผู้ชม กระดี่วิบวับ ผมพยายามกอเร็วๆครับไม่กอช้ากลัวติดต่อครับ บ่อนี้เคยมีอาถรรพ์ครับนี่ครับ action สวยครับท่านผู้ชม ตีไปเรื่อยครับไม่ต้องอะไรมาก ตีไปกอกลับครับคันแทงออฟฟิน นี่ เฮ้ย มีปลากัดครับอุ้ย กัดไหมไผ่ขึ้นเลย ให้ปลาไหมครับโอ้ กระดี่วิบวับยังไงกระดี่วิบวับ ก็มันวิบวิบวับวิบวับ ปลาดูโตครับผู้ชมเมื่อกี้นี้ อุ้ยกระดี่วิบวับครับ เสียวครับผู้ชมเสียว เสียวเหมือนกันครับ เหยื่อแพงก็เสียวเหมือนกันนะผู้ชมอุ้ย มีปลาช่อนครับท่านผู้ชม อุ้ยเงาอยู่ครับเงาอยู่ มีปลาช่อนนะเดี๋ยวก็แดกเดี๋ยวก็แดก นี่ครับ อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยหลุดหลุด หูท่านผู้ชมหลุดเห็นไหมท่านผู้ชม หูยกระดี่วิบวับ หลุด เอาแล้วแล้ว โหเกือบได้ตัวแล้ววิบวับเมื่อกี้นี้ หลุดครับผม โห ท่านผู้ชม เจิกเจิกครับเจิกเจิกหน่อย เจิกเจิกหน่อย วิบวับเจิกเจิกหน่อย โหเมื่อกี้นี้ครับเกือบไปเลยครับ กัดเลยครับเมื่อกี้นี้ กระดี่วิบวับครับผม โอ้ แม่งเสียดายครับ เจิกมาครับเจิกมาครับ วิบวับครับยามเย็นครับกับ 6:30ครับ โหเมื่อกี้นี้ครับเสียดายครับกัดเราด้วย เจออย่างปลาพงครับ โอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เจอหน่อยเจอหน่อยเจอหน่อย เจอมาหน่อย เจอมาหน่อย เจอมา เจอมาครับนี่ เหมือนปลาบาดเจ็บครับ ตอนเจอมาครับโอ้เสียดายเมื่อกี้นี้ เห็นลางๆครับเมื่อกี้นี้ โอ้เสียดาย วิบวับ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 เฮ้ยเมื่อกี้นี้ วิบวับจริงๆเมื่อกี้นี้ เสียดาย นี่ครับเคาะก็ได้เจอก็ได้ครับ งากระพงดีมากเลยครับนี่ นี่เจอเจอ เจอ เจอ เจอเจอครับ เสียดายเสียดายเสียดาย ยี่เสียดายมากผูกปลาช่อนเยอะมาก เจอไปเลยครับ โอ้เสียดายแม่งกัดไม่เต็ม ไม่รู้ปลานิลมาครับไม่ได้ปลาช่อนหรอก ช่องนี้ขึ้นดีเว้ย ช่องนี้ขึ้นดีไม่รู้มีตอเปล่า ก็ตีไปเลยครับท่านผู้ชม มันขึ้นดีครับ แต่เราพยายามเจอครับเราไม่ได้กอยช้ามามันน่ามีติด ติดแล้วครับท่านผู้ชม ติดแล้ว ตัว2 5ติดแล้วครับ กระดี่วิบวับติดแล้วครับติดต่อครับ โหติดต่อ อย่าขาดนะอย่าขาดนะอย่าขาดนะท่านผู้ชมลุ้นเอาท่านผู้ชม ดึงไหวครับท่านผู้ชมดึงไหวครับคันแทงออฟฟินครับดึงกิ่งไม้ครับ โห เสียวมากเลยครับ เสียวขาดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลงกันครับท่านผู้ชม ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจะฝืนครับ โอ้ แป๊บนึงครับ โดนจนได้ครับดีวับ ผมว่าแล้วโดนจนได้ดีวับนี่ครับ โดนจนได้อะดีวับ โดนจนได้ เจอกิ่งไม้จนได้ครับบิบบับ เดี๋ยวลงก่อน น่าจะไม่ลึก โอเค ลงก่อน ลงก่อน ไงครับโอ้โห ใต้น้ำเลยอะ ดึงมาดึงมา ดึงมาดึงมา อันนี้ โอ้โหกิ่งมันอยู่ปลายเฮ้ยโหลจมไปแล้วน้ำ ไม่เป็นไรครับ ได้กระดีขึ้นมาก็เป็นไร โอ้โหกระดีกู วิบวับจริงๆครับเกือบไปแล้วครับ250เกือบขาดไปแล้วครับท่านผู้ชม250ครับ ติดมันก็ปลาไม่ติดเมื่อกี้ปลาดิ้นแล้วด้วย โห ได้อยู่ครับท่านผู้ชม เปียกข้างครับรองเท้า หนักรบมันมีบาดแผลท่านผู้ชม โอ้ย เหนื่อยมากครับ โอ้เต็มรองเท้าเลยครับนี่ท่านผู้ชมดูสิเต็มเลยนะ29 นาทีแล้วถ่ายเนี่ย เดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อน เดี๋ยวใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวตีใหม่ครับตรงนี้ไม้ไม่เอาแล้วครับ หนามมีไม่เอาแล้วครับผมรู้แล้ว เปลี่ยนจุดใหม่ครับ จุดเดิมครับ จุดพายแม็ก นี่ครับตีมา ตีมาเจิกมา เจิกมา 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 เจิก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  เฮ้ย โอ้ย กู เมื่อกี้นี้ ต้องไปบอลอุ้ย ขึ้นแล้วเว้ย นี่ครับ เจอ เจอ มืดแล้วครับผู้ชมอากาศดีครับ อากาศสวย โอ้เริ่มมาแล้ว เช็คกระดี่วิปับมาเป็นยังไงตัวเบ็ด ตัวเบ็ดยังดีอยู่ ไม่ง้างไม่ง้างตัวเบ็ดยังดีอยู่ เราตีกอมาตีกอมาลองตีกอไปตีกอมาเนี่ย หมีปลาช่อนเชื่อดิ ไม่ใช่ไม่มีครับ นี่มันปรับนี่มันใส่ตรงนี้นะ ไม่รู้ปุ่มมันแค่ไหน อุ้ยมีปลาช่อนมีตรงเนี้ย มันจะกินปลาซิวอยู่แถวนี้แหละครับท่านผู้ชม บอดพบไม่แน่ครับกระดี ตีใหม่ครับ เปิดหน้าลอกนะครับให้มันกัดแบบ ให้โดนท้ายเบ็ดไปเลย โอกาสทีเดียวครับ เสียดาย หายไปแล้วปลา เดี๋ยวปรับนะอันนี้ไม่รูแรกครับเดี๋ยว นี่ครับบิบบับเดี๋ยว มี3รูครับเดี๋ยวเอารูสุดท้ายเลยครับ เอารูกลางครับปานกลางปานกลางพอ รูกลางกระดิบบับครับนี่ครับ เรียบร้อยกระดี่วิบวับ เกือบทุ่มนะครับ ผมยังหาปลาเลยครับท่านผู้ชม เบไม่ได้มีใหม่นาว นี่ครับตรงกลางไปยังไงโห action ตรงกลางสวยครับ โอ้ action มาไงไม่รู้ครับเมื่อกี้นี้ ลองนี้ดิ ปลากิน โอ้ มาสูงเลย โอ้โหแจ๋วเหยื่อ สามารถนี่ตัวกลางครับ มันจะมาผิวน้ำด้วยแล้วก็แบบดิ้นดิ้นผิวน้ำมาเลยครับ ถ้าเราเอา action ดีๆครับนี่ครับ ไปครับท่านผู้ชม กลับครับเก็บเหยื่อก่อน โอ้ มืดแล้วครับ กัดทีเดียวครับเมื่อกี้นี้ช็อตไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปดูครับ มาตัดลงวีต็อกอะไรก็ได้ครับตอนนี้เราพอแค่นี้ครับ หมดกันแค่นี้ หมดกัน ปลาเปอร์ไปครับผมท่านผู้ชม